<chuckles>
โอ้โหนี่ถ้าออกบ่ายนี้เนี่ยผมว่ากองสลากอยู่ยากนะครับ
ช็อกเลยนะคะ
แหม1111เนี่ยนะฮะ
อา
จะออกได้ยังไงน้องนรินทร์
อ้าวก็ไม่แน่นะ
หรือว่าต้อง ลองเสี่ยงดู
ก็ต้องลองดู แต่ถ้าจะคิดจะเสี่ยงทะเบียนรถนายกเนี่ย ก็ต้องไปดูทะเบียนรถนายกของเมื่อวานนี้ด้วยอีก
ฮะ ตกลงของเมื่อวานนี้ที่ไประยองอ่ะอันนี้ศรีสะเกษนะครับ1111ระยองล่ะ9779
ระยองค่ะ ค่ะ น่ะ คนละเลขเลยค่ะ
เห็นว่า9779เมื่อวานนี้โตโยต้าเอาผาดเนี่ยนะฮะ
อืม
ตอนนี้นะครับลอตเตอรี่นะฮะทั้งหวยบนดินและหวยใต้ดินขายเกลี้ยงเลยไม่แน่ใจนะครับหวยใต้ดินนี่เจ้ามือเนี่ยนะฮะจ่ายครึ่งเดียวหรือเปล่า
ค่ะ เออ จะรับอยู่ไหม หรือจ่ายครึ่งเดียว
9779นะครับเห็นบอกว่าเซียนหวยกว้านซื้อเกลี้ยงแผงนะครับข่าวมาจากไหนนี่ชัยนาท
ค่ะ น่ะ
นะฮะอำเภอเมืองชัยนาทนะครับ
ค่ะ เออ
กระแสรองลงมาอีกนะฮะ เป็นเลขอะไรเลขหางประทัด886แล้วก็82นางเอกดังจิ๊กนวรัตน์ยุคตนัน จุดแก้บนไอ้ส้มฉุนที่วัดทรงเสวย
ค่ะ
886 82 97 79นะฮะจดเอานะฮะออกกี่โมงครับน้องนรินทร์ฮะตอนนี้หวยใต้ดินปิดรับหรือยัง
เต็มไปหมดเลยอะ เออ อา ยังค่ะ ได้อยู่
แหม
ไป <chuckles>
พี่ก็ถามเล่นๆนะฮะพูดแบบนี้เดี๋ยวก็หาว่า
โอ๊ย แต่คุณผู้ชมคะ
รู้
9779 เนี่ย นายกบอกว่า โอ้โฮอย่าไปซื้อเลย
ฮะ
ผมมานั่งรถเลขเนี้ยทุกวันอยู่แล้ว
โอ้แต่ว่า9779ไม่ให้ออกนานแล้วนะ
อ๋อ
พี่เขาชอบตามนะพี่ชอบตาม9779เนี่ยนะฮะเคยถูกนะ
แน่ะพี่เบิ้ม <chuckles> ค่ะ